สวัสดีครับพบกับทีเด็ดแตะลอดดากนะครับประจำวันอังคารที่หนึ่งมีนาคมวันอังคารกลางสัปดาห์ไม่มีฟุตบอลยุโรปก็จริงแต่ว่ายังมีหลายรายการน่าสนใจโดยเฉพาะ เอฟ เอ คัพนะครับที่ปกติเตะกันสุดสัปดาห์นะครับเที่ยวนี้มาเตะกันกลางสัปดาห์ด้วยเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอ่ะเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายละเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างพรีเมียร์ลีกก็มีเตะด้วยตกค้างกันนะครับคู่แรกไปดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ตกค้างนะครับเบอร์ลี่เจอกับเลสเตอร์เบอร์ลี่อันดับสิบแปดเลสเตอร์อันดับสิบสามเลทเปิดมานี่เสมอเลสเตอร์อยู่ถือว่าสูสีนะครับเบอร์ลี่ฟอร์มดีขึ้นนะครับเอาชนะสเปอร์มาได้ด้วย หนึ่งศูนย์ ในบ้านนะครับเกมนี้ชอนได น่าจะจัดวูดเวคคอร์สกองหน้าล่างโย่งลงประจำการต่อคู่กับเจโรดิเกสข้างหลังนะครับมีเจมส์ทาคอฟสกี้กับเบนมีประจำการคู่เซนเตอร์แบ็กในขณะที่เลสเตอร์นะครับห้านัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกไม่ชนะใครเลยเกมยุโรปโอเคชนะแลนเดอร์มาแต่เกมลีกไม่ดีเจมี่วาร์ดี้กลับมาซ้อมแล้วแต่คาดว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับคงปรับเยอะไม่ได้ข้างหน้านะครับแพทสันดาก้ายังลงได้นะครับตรงกลางมียูริเตเลมันนะครับคุมอยู่นะครับออกราคานี้มาสูสีผมว่าเบอร์ลี่ดีจริงนะครับในบ้านเริ่มเหนียวแน่นเล่นตามเป้าได้ตัวผู้เล่นเริ่มโอเคขึ้นนะครับบาราคานี้ผมว่าเบอร์ลี่ไม่น่าแพ้คาบ้านฉะนั้นผมให้อยู่เบอร์ลี่ไปนะครับในราคาเสมอของเลสเตอร์ ไปดู เอฟ เอ คัพของอังกฤษกันบ้างครับปีเตอร์โบโลนะครับ เจอกับแมนซิตี้ปีเตอร์โบโลนี่ทีมบ๊วยเลยของในแชมเปี้ยนชิพแมนซิตี้จ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกปีเตอร์โบโลเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมนะครับดาเรนฟูซันโดนปลดออกไปแกนแมคแคนนะครับมาทำหน้าที่แทน ข้างหน้านะครับดูแล้วคงปรับเยอะอะไรไม่ได้อาจจะ rotation ด้วยเพราะเป้าหมายคือการหนีตกชั้นนะครับผมในขณะที่แมนซิตี้ เริ่มกลับมาดีหลังจากชนะเอเวอร์ตันเกมล่าสุดไปสะดุดแพ้สเปอร์มาข้างหน้าลายคิมเซอร์ลิงยังอยู่เควินเดอบรอยน์ประจำการนะครับดูเบเนอาสอยู่ข้างหลังเรทต่อมา แมนซิตี้ขี่อยู่ อ่ะ สองจุดสองห้า สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับราคานี้นะครับไม่แพงเลยผมว่าสองประตูมาแน่วัยรุ่นประตูที่สองให้ต่อแมนซิตี้ไปนะครับไปดูอีกคู่ เอฟ เอ คัพเหมือนกันมิเดนโบนะครับเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เลยเปิดมาสเปอร์คีอยู่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ลูกนะครับมิเดนโบนี่อยู่อันดับแปดในแชมเปี้ยนชิพนะครับโบโลของคิดไวเดอร์น็อกแมนยูไนเต็ดมาก่อนหน้านี้นะครับเอาชนะมาได้ดูสภาพทีมแล้วถือว่าไม่เลวดันแคนวัตมอร์นะครับเป็นตัวกระชากตรงริมเส้นนะครับอนอกจากนี้ยังมีฟอร์ลินบาโลกันที่ยืมมาจากอาร์เซนอลประจำการในแดนหน้าด้วยท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟื้นมาชนะลีด สี่ศูนย์ นะครับอันโตนิโอคอนเต้น่าจะไม่ปรับอะไรเยอะ ถ้วยนี้ก็มีความหวังนะครับโซนฮึงมินแฮร์รี่เคนปีแอร์เอมิลฮอยแบกนะครับประจำการหนึ่งลูกไม่แพงผมว่าสเปอร์ทำได้ต้องเน้นด้วยให้ต่อสเปอร์ไปครับปิดท้ายด้วยโคปาอิตาเลียบอลถ้วยอิตาลีในรอบรองชนะเลิศเป็นมิลานดาร์บี้ครับเอซีมิลานเจอกับอินเตอร์มิลานเลเปิลมาเสมออินเตอร์มิลานมิลานนะเอซีมิลานไม่ไม่ชนะในสองเกมลีกล่าสุดสะดุดบ้างนะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นหลักๆก็ยังอยู่นะครับอ่าฟองเกซิเย่คุมตรงกลางโอลิเวียชิลูปักหลักแดนหน้าส่วนพันธพาสเปอร์อาส่วนทางขอประทานไทยทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับ ใช้อเล็กซิสซานเชสลงเล่นในถ้วยนี้นะครับน่าจะได้ลงตัวจริงเอนิเชโก้ก็อยู่นิโคโลบาเรล่าก็อยู่ราคานี้สูสีผมชอบมิลานที่จริงในสนามเดียวกันนะครับคู่นี้ไม่มีอ่าไม่มีใครได้เปรียบอะไรมากนักผมชอบเอซีมิลานมากกว่านะครับคือดูแล้วมิลานน่าจะทำได้ดีกว่าให้อยู่เอซีมิลานไปในราคาเสมออินเตอร์มิลานสรุปสี่ตัวนะครับหนึ่งเบอร์ลี่สองแมนซิตี้สามสเปอร์และสี่เอซีมิลานคืนนี้มาลุ้นกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ